มือใหม่เล่นหุ้นซื้อหุ้นตัวไหนดี สวัสดีครับมือใหม่ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง rjarntor ช่องสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้นแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงและไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนเราอยู่กันในซีรีส์สอนเล่นหุ้นมือใหม่รวยหุ้นควรจะรู้อย่างเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาคุยกันว่าถ้าเราเป็นมือใหม่ที่ลงทุนแล้วเนี่ยผลลัพธ์การลงทุนของเราเนี่ยมันยังไม่เป็นไปอย่างที่เราหวังใครเป็นอย่างนี้อยู่ต้องดูคลิปนี้ให้จบถามว่าจุดพลาดของมือใหม่ส่วนใหญ่นะครับคืออะไรจุดพลาดใหญ่เลยเนี่ยก็คือว่ามือใหม่มักจะลืมดูความเสี่ยงของหุ้นที่เรากำลังจะซื้อไปดูแต่โอกาสว่าสมมุติถ้าจะซื้อหุ้น A เนี่ยหุ้น A มีโอกาสวิ่งแรงเลยวิ่งเยอะด้วยแต่ลืมดูไปว่าแล้วถ้าหุ้น A ไม่วิ่งขึ้นล่ะถ้าหุ้น A วิ่งลงความเสี่ยงเนี่ยหุ้น A เนี่ยมันจะลงได้เยอะลงได้แรงหรือเปล่า พอมือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยลืมดูความเสี่ยงของหุ้นที่กำลังจะซื้อมือใหม่ก็มักจะไปหาหุ้นที่มีโอกาสวิ่งแรงวิ่งเยอะแล้วก็วิ่งไวก็จะไปออกที่หุ้นตัวเล็กๆหุ้นปั่นหุ้นโภคภัณฑ์นะครับหุ้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีโอกาสวิ่งขึ้นเยอะแต่ลืมคิดไปว่า high risk high return ถ้าผลตอบแทนสูงความเสี่ยงจะสูงเป็นเงาตามตัว แล้วหลายๆครั้งเนี่ยพอซื้อเข้าไปปุ๊บมันไม่วิ่งขึ้นอย่างที่คิดมันดันวิ่งลงและไอ้หุ้นแบบนี้มันเป็นหุ้นเสี่ยงสูงมันก็เลยวิ่งดิ่งพสุธาลงมาอย่างแรง แล้วสิ่งที่มือใหม่ทำอยู่นี้เนี่ยนะครับการที่จะไปหาอยากได้หุ้นที่วิ่งเยอะวิ่งแรงวิ่งเร็ว มันเป็นสิ่งที่ นักลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ย เขาไม่ได้ทำแบบนั้นวอร์เรน บัฟเฟตต์ครั้งหนึ่งมีคนเคยถามเขาว่าเคล็ดลับของคุณคืออะไรทำไมคุณถึงลงทุนและประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก บัฟเฟตต์ตอบว่าเป็นเพราะผมไม่เคยขาดทุนหนัก วอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้พูดนะครับว่าผมทำกำไรได้มากทำกำไรได้เร็วทำกำไรได้เยอะแต่วอร์เรน บัฟเฟตต์เน้นไปที่ว่าผมไม่เคยขาดทุนหนักแต่สิ่งที่มือใหม่กำลังทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีโอกาสขาดทุนหนักทุกหุ้นทุกตัวที่ซื้อเลยเพราะว่าไปซื้อหุ้นที่มีโอกาสวิ่งอยากให้มันวิ่งแรงๆวิ่งเยอะๆถ้ามันมีโอกาสวิ่งขึ้นเยอะวิ่งแรงมันก็จะมีโอกาสถ้าเกิดว่ามันลงเนี่ยมันจะลงเยอะลงแรงและลงเร็วนี่แหละครับคือต้นตอของการที่มือใหม่ ทำไมลงทุนแล้วถึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีทีนี้ ถ้าเรายอมเชื่อนะครับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ว่า เฮ้ยจริงๆอ่ะถ้าอยากจะลงทุนแล้วสำเร็จในระยะยาวเนี่ย เคล็ดลับคือต้องห้ามขาดทุนหนักไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำยังไงก็ได้ให้หุ้นพอร์ตเรามันวิ่งเยอะๆวิ่งแรงๆวิ่งเร็วไม่ใช่เพราะว่าถ้าเราคิดว่าอยากให้มันวิ่งเยอะวิ่งแรงวิ่งเร็วมันคือเสี่ยงแล้วเราก็จะลืมดูความเสี่ยงว่าเรากำลังเล่นหุ้นเสี่ยงสูงตลอดเวลาถ้าเราเล่นหุ้นเสี่ยงสูงตลอดเวลาเรามีโอกาสขาดทุนหนักอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันไม่ตรงกับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกเคล็ดลับของเขาว่าเขาไม่เคยขาดทุนหนักทีนี้ต่อเข้าใจว่าพี่ๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นภาพแล้วทีนี้อยากกลับมาเลยโอเคเราอยากจะกลับเนื้อกลับตัวกลับอกกลับใจแล้วว่า เราจะต้องเอาแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์คือเน้นที่ว่าเราลงทุนเนี่ยต้องห้ามขาดทุนหนักคือดูความเสี่ยงก่อนโอกาสดูความเสี่ยงก่อนผลตอบแทนลงทุนทุกครั้งต้องดูความเสี่ยงจะซื้อหุ้นตัวนี้หุ้น A เนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดว่าจะวิ่งขึ้นได้เยอะหรืออะไรยังไงไม่รู้ถามว่าแล้วถ้ามันวิ่งลงล่ะถ้าไอ้หุ้น A วิ่งลงจะวิ่งลงเยอะไหมดูความเสี่ยงก่อนเลย ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะครับผลลัพธ์การลงทุนอาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ย มันอาจจะค่อยๆฟื้นแล้วในระยะยาวพอร์ตเรามีโอกาสเติบโตแบบยั่งยืนและมั่นคงทีนี้เดี๋ยววันนี้ต่อจะมา ให้มือใหม่ดูว่าถ้าเรานะครับเป็นมือใหม่นะครับเราควรจะซื้อหุ้นตัวไหนหุ้นแบบไหนที่มันเหมาะกับเรานะครับที่ความเสี่ยงไม่สูงนะครับและสามารถสร้างผลตอบแทนนะครับในระยะยาวให้มันเติบโตได้อย่างยั่งยืนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
ให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์ว่า SET ห้าสิบ นะครับ นั่นก็คือตัว SET ห้าสิบ หรือว่า SET ห้าสิบ นะครับมือใหม่เนี่ย ถ้าอยากที่จะ ลงทุนแล้วเป็นแบบ Warren Buffett คือ ไม่เคยขาดทุนหนักนั่นคือเคล็ดลับที่จะพอร์ตโตร่ำรวยจากหุ้นในระยะยาวนะครับถ้าอยากจะเน้นว่าไม่เคยขาดทุนหนักเราเริ่มจากหุ้นตัวใหญ่ก่อน SET ห้าสิบเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันห้าสิบตัว ตลาดหลักทรัพย์เขาจัดลำดับให้เราแล้วว่าห้าสิบตัวนี้คือหุ้นใหญ่นะครับมั่นคงเป็นบริษัทที่มีพื้นฐานที่ดี นะครับห้าสิบตัวนี้เลยโดยที่ทุกๆหกเดือน นะครับเขาก็มีมีการแบบจัด list กันใหม่ บริษัทไหนอ่อนแอก็เอาออกไป บริษัทไหนแข็งแรงก็เอาเข้ามาทุกๆหกเดือนจะมีการ rebalance จัด list SET ห้าสิบใหม่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นห้าสิบบริษัทที่มีความมั่นคงนะครับแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับอ่ะเราพิมพ์ SET ห้าสิบ ใน Google แล้วกด Enter แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับที่ลิงก์นี้เลยนะครับในเว็บของตลาดหลักทรัพย์ ในเนี้ยมันมีห้าสิบตัวอย่างที่บอกไปนะครับแต่ในห้าสิบตัวเนี่ยครับมันยังมีหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็ยังไม่เหมาะกับมือใหม่อยู่เดี๋ยวต่อจะช่วยคัดกรองเอาออกให้นะครับนั่นคือหุ้นโภคภัณฑ์หรือหุ้น commodity หุ้นโภคภัณฑ์เนี่ยคืออะไรนะครับโภคภัณฑ์ก็คือสินค้าที่มันมีการ ซื้อขายกันทั่วโลกในราคาเดียวกัน มีราคากลางเนี่ยกำหนดไว้ เราไม่สามารถกำหนดราคาขายเองได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ราคาของสินค้าโภคภัณฑ์มันก็เลยมีความผันผวนขึ้นลง จึงทำให้บริษัทเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ผลประกอบการหรือกำไรของบริษัทที่เป็นโภคภัณฑ์เนี่ย มันจะไม่สม่ำเสมอ บางปีกำไรมาก บางปีกำไรน้อย บางปีขาดทุน จะเป็นกลุ่มที่ไม่เหมาะกับมือใหม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดหุ้นที่เป็นพวก โภคภัณฑ์ทิ้งไปนะ ตัดที่เป็นพวกโภคภัณฑ์ออกไป ที่เหลือเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นหุ้นที่มือใหม่สามารถที่จะเลือกลงทุนได้อะเรามาดูกันว่ามีตัวไหนที่มีความเป็นโภคภัณฑ์ ต่อจากขออนุญาตตัดโภคภัณฑ์ออกก่อน ตัวแรกเลยคือบ้านปูนะครับ บ้านปูเนี่ยทำเกี่ยวกับถ่านหินนะครับ เป็นโภคภัณฑ์ก็ยังไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่ ตัวต่อมาคือ บี ซี พี บางจาก บางจากแม้ว่าทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ อาจธุรกิจปั๊มน้ำมันนะครับ อาจมีธุรกิจโรงไฟฟ้า แต่เขามีธุรกิจหนึ่งนะครับ คือธุรกิจโรงกลั่นนะครับ ซึ่งโรงกลั่นเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นโภคภัณฑ์ก็ยังเป็นอะไรที่มีความเสี่ยงสูงอยู่ ก็ยังไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่ ไปดูตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือ ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล เนี่ยทำเกี่ยวกับปิโตรเคมีนะครับ ซึ่งปิโตรเคมีก็เป็นโภคภัณฑ์เหมือนกันนะครับ ก็ยังจะไม่เหมาะกับมือใหม่ เราก็จะตัดออกไปก่อนนะครับ อ่ะ มาดูตัวอื่นซิ มีอีกไหมนะครับ อ่า ปตท.นะครับ ปตท.เนี่ยมีความเป็นโภคภัณฑ์นะครับ แต่ว่าปตท.เนี่ยเขาทำหลายธุรกิจนะครับ มีโรงกลั่นด้วย มีปิโตรเคมีด้วย มีค้าปลีกด้วย มีโรงไฟฟ้าด้วย มีประกันด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยปตท.เนี่ยมันก็เลยจะเหมือนกับว่าสมมติบางช่วงเนี่ยบางธุรกิจไม่ดี อีกธุรกิจหนึ่งอาจจะดีนะบางช่วงนะครับธุรกิจนี้ดีอีกธุรกิจหนึ่งอาจจะไม่ดี เพราะฉะนั้นมันจะมีการที่เหมือนกับว่าชดเชยกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปตท.ก็จะอารุ่มอร่วย มือใหม่ก็ยังสามารถลงทุนได้ แต่ว่าตัว พี ที ที อี พี หรือปตท.สผ.เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น pure commodity เลย เป็น pure โภคภัณฑ์เลย เพราะว่าเขาสำรวจและขุดเจาะน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขุดน้ำมันขึ้นมาช่วงนั้นราคาน้ำมันสูงราคาน้ำมันแพงเขากำไรดีเลย แต่ถ้าเขาขุดน้ำมันขึ้นมาช่วงนั้นราคาน้ำมันตกต่ำราคาน้ำมันแบบถูกมากเขาก็กำไรไม่ดีหรืออาจจะขาดทุนได้นะครับ ตัวต่อมาคือ พี ที ที จี ซี นะครับ พี ที ที Global Chemical อันนี้ก็ทำ เกี่ยวกับปิโตรเคมีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโภคภัณฑ์เหมือนกันก็ตัดออกไปก่อน ปูนใหญ่ก็คล้ายๆปตท.เนอะนะครับ ก็คือว่าเขามีความเป็นโภคภัณฑ์แต่ทำอยู่หลากหลายธุรกิจนะครับ แล้วก็อ่ะ ที โอ พี Top นะครับ ตัวนี้คือไทยออยล์เป็นอยู่ในเครือปตท.นะครับ ก็ทำธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันเหมือนกันนะครับ ซึ่งธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นโภคภัณฑ์ก็ยังจะไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่เนี่ยหมดแล้วนะครับ เราดูซิว่าตัดออกไปทั้งหมดกี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัดออกไปหกตัวเนี่ยที่เหลือเนี่ยมีอีกประมาณ สี่สิบสี่ ตัวนะครับ สี่สิบสี่ ตัว สี่สิบสี่ ตัวในนี้เนี่ยมือใหม่เนี่ยสามารถที่จะเลือกลงทุนได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นมือใหม่ แล้วเราเชื่อในคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ว่า เฮ้ย เคล็ดลับความรวยความมั่นคงในหุ้นน่ะ มันไม่ใช่การทำกำไรเยอะทำกำไรเร็ว แต่มันคือการไม่เคยขาดทุนหนัก เราต้องห้ามขาดทุนหนัก นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะลงทุน ถ้าเราจะไม่ขาดทุนหนัก เราต้องดูความเสี่ยงก่อนโอกาสจะซื้อหุ้นตัวเนี้ย ถ้ามันลงมันจะลงเยอะได้เยอะไหมอะไรแบบนี้นะครับ ต้องดูความเสี่ยงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากขาดทุนหนัก เราก็เริ่มจากเนี่ย สี่สิบสี่ ตัวในเนี้ย ซึ่ง สี่สิบสี่ ตัวในเนี้ย เราก็รู้จักธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะอ่ะ อ่ะ อย่างเช่นอ่ะ Advance ก็ เอ ไอ เอส ใช่ไหมครับ อ่ะ ธุรกิจเรารู้อยู่แล้วครับ เอ โอ ที ก็การท่า ถูกไหม สนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิ ใช่ไหมครับ อ่ะ เอ ดับเบิลยู ซี อันนี้ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ในเครือของเจ้าสัวเจริญ ใช่ไหมครับ มีอะไรบ้าง ตึกออฟฟิศให้เช่า เช่นตึก Empire ใช่ไหมครับ อ่ะ โรงแรมนะครับ ถ้าเป็นตัวแบบไฮไลท์เลยก็ Marriott Marquis ตรงสุขุมวิท ถูกไหมครับ อ่ะ ห้างสรรพสินค้ารู้จักนี่ไหม Asiatique อ่ะ Digital Gateway นะครับ อะไรแบบเนี้ยนะครับ อ่ะ ห้างแบบ เอ่อ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะ พันทิปตรงประตูน้ำ ถูกไหมครับ อ่ะ เปลี่ยนชื่อไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ อ่ะ บี บี แอล นะครับ ก็แบงก์กรุงเทพ บี ดี เอ็ม เอส เครือโรงพยาบาลกรุงเทพ บี เอ็ม ก็ทางด่วนรถไฟฟ้า บี เอช โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ บี เจ ซี ก็เบอร์รี่ยูเกอร์ บี ที เอส ก็รถไฟฟ้า บี ที เอส ซี พี จี ก็คาราบาว ใช่ไหมครับ ซี ซี อี ที Calcom ก็ทำเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์ คอมเซเว่น ก็ร้านสตูดิโอเซเว่น นะครับ บริหาร True Shop นะครับ Banana ไอ ที อะไรแบบนี้นะครับ ซี พี ออ ก็เซเว่น ถูกไหมครับ อ่ะ ซี พี เอฟ ก็ตรงตัวเลย ซี พี เอ็น นะ ก็เซ็นทรัลพัฒนา ก็ห้างเซ็นทรัลนะครับ สร้างมาปล่อยเช่านะครับ อ่ะ ซี อาร์ ซี ก็เซ็นทรัลรีเทล ก็คืออะไร เซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์ ถูกไหมครับ อ่ะ Power Buy นะครับ เอ่อ อะไรอ่ะ เอ่อ Top Daily อ่ะ เมื่อก่อนเป็นเขาเรียกว่า Family Mart นะครับ ตอนหลังก็เปลี่ยนเป็น Top Daily ไทยวัสดุอะไรพวกนี้ ถูกไหมครับ อ่ะ Delta ก็หมวดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ Eco โรงไฟฟ้านะครับ จี พี เอส ซี ก็เป็น โรงไฟฟ้าอยู่ในเครือปตท.นะครับ กัฟนี่ก็โอ้โหบริษัทใหญ่เลยนะครับ ธุรกิจดั้งเดิมก็โรงไฟฟ้าใช่ไหมครับ แล้วก็ไป take over ตัว InTouch มา ซึ่ง InTouch ก็เป็นเจ้าของ เอ เอส เป็นเจ้าของ Advance อย่างเงี้ยนะ Home Pro เรารู้จักอยู่แล้วเนาะ อ่า แบงก์กสิกรนะครับ อ่า เค เค พี ก็เกียรตินาคินภัทรนะครับ เค ที บี แบงก์กรุงไทยนะครับ เค ที ซี บัตรเครดิตกรุงไทย แอล เอช ก็ Land and House แล้วก็เป็นเจ้าของ Home Pro ด้วยนะครับ Mint ก็มีธุรกิจโรงแรมร้านอาหาร ถูกไหมครับ อ่า ร้านอาหารก็อย่างเช่น เอ่อ เดอะพิซซ่า อ่า เดอะพิซซ่าคอมพานี นะครับ อ่า บอนชอน นะครับ ซิสเลอร์ เบอร์เกอร์คิง นะครับ แดรี่ควีน นะครับ อ่า ร้านเอ่อ สเวนเซ่น อะไรเงี้ย โรงแรมก็เมืองไทยก็อนันตลา อาวานี่ ที่ถ้าในเมืองไทยนะ อ่า ถ้าเมืองนอกก็มีอีกเพียบเลย ใช่ไหมครับ อ่า ที่ยุโรป เอ็น เอช Hotel นะครับ แล้วก็มีโรงแรมอย่าง เอลาวาน่า ทีโวลี่ อะไรต่างๆ นะครับ เอ็ม ที ซี ก็เมืองไทย แคปิตอล สินเชื่อจำนำทะเบียนนะ โอ อาร์ ก็ปั๊มปตท ถูกไหมครับ อ่า ร้านกาแฟ อเมซอน โอ เอส พี ก็โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปตท ใช่ไหมครับ ราชบุรีก็โรงไฟฟ้า อ่า เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ อ่ะ ปูนใหญ่ เอส ซี จี พี ก็เป็นอยู่ในเครือปูนนะครับ แต่ว่าทำเกี่ยวกับ แพคเกจจิ้ง นะครับ อ่ะ ที แคป ใช่ไหม ทุนธนชาตินะครับ ติดล้อ อ่ะ ก็เหมือนกันนะครับ เป็นสินเชื่อจำนำทะเบียน อ่ะ ทิสโก้ ธนาคารทิสโก้ ใช่ไหมครับ อ่ะ ที แอล ไอ เรารู้จักอยู่แล้วนะ เอ่อ True ใช่ไหมครับ อ่ะ ที ที บี ฐานไทยธนชาติ อ่ะ ที ยู ไทยยูเนียน นะครับ อ่ะ วี จี ไอ ก็บริษัทลูกของ บี ที เอส ทำเกี่ยวกับพวกสื่อโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ก็ warehouse ให้เช่า แล้วก็พวก เอ่อ นิคมอุตสาหกรรม เนี่ยนะครับ ในทั้งหมดนี้นะครับ สี่สิบสี่ ตัวนะครับ มือใหม่ ถ้าเรายังเป็นมือใหม่ เราก็อาจจะเลือกลงทุนในพวกนี้ก่อน อะไรที่มีความเสี่ยงเยอะ อย่าเพิ่งทำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสขาดทุนหนัก แล้วถ้าเราขาดทุนหนักปุ๊บ มันก็จะไม่ตรงกับวอร์เรน บัฟเฟตต์แล้ว เนี่ยแหละครับ คือจุดจริงๆเลยมือใหม่ พยายามไปมุ่งเน้นยังไงทำยังไงให้กำไรมาก ทำยังไงให้กำไรเร็ว แต่มันสวนทาง มันเหมือนกับว่าความสำเร็จอยู่ทางขวา มือใหม่วิ่งทางซ้ายเรื่อยๆเลยอ่ะ ความสำเร็จอยู่ทางขวาคืออะไร อย่าขาดทุนหนัก แต่มือใหม่วิ่งไปทางซ้ายคือ ฉันอยากจะขาดทุนหนักตลอดเลย เพราะว่าอะไร ฉันทำไม ทำไมมือใหม่อยากขาดทุนหนัก ก็มือใหม่อยากกำไรมาก ถ้าซื้อตัวที่อยากกำไรมาก มันก็จะมีโอกาสขาดทุนหนักไง เคลียร์ไหมครับ
เป็นยังไงครับ มันไหมครับ ถึงบางอ้อเลยไหมครับ มือใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้นะครับ เลือกหุ้นแบบนี้เนี่ย ในระยะยาวเนี่ย เราจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ใครที่ชอบเนื้อหาสาระแนวนี้นะครับ ถ้าอยากให้มีอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปเลย ส่วนใครที่เป็นมือใหม่ แล้วตั้งใจอยากศึกษาเรื่องการลงทุนอย่างจริงจัง ห้ามพลาดไลฟ์ของต่อที่จะมีทุกวันจันทร์และวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ที่ YouTube ช่องอาจารย์ต่อเลย ชื่อรายการว่าสอนเล่นหุ้นมือใหม่ ต่อจะอัปเดตข่าวสารสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็ความรู้ที่จำเป็นสำหรับมือใหม่ในการจะประสบความสำเร็จในการลงทุนในระยะยาว เพราะฉะนั้นไลฟ์ของต่อหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ ทุกวันจันทร์และวันพุธห้ามพลาดเด็ดขาด อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งตั้งเวลาเอาไว้ด้วยว่าทุกหนึ่งทุ่มนะครับ วันจันทร์และวันพุธเนี่ยเราต้องมาเจอกันที่ YouTube ช่องอาจารย์ต่อ แล้วต่อไปในอนาคตเนี่ยต่ออาจจะมีไลฟ์เนี่ยรายการสอนเล่นหุ้นมือใหม่มากกว่าวันจันทร์และวันพุธด้วยนะครับ ส่วนเนื้อหาตอนหน้านะครับจะเป็นสาระดีๆแบบไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าสนุกสนานได้ความรู้เด็ดขาดมากเกินคืนเหมือนเดิมแน่นอนเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม หลายๆคนถามเข้ามาเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ฟรีนะครับคอร์สออนไลน์ ห้าพัน สู่เงินล้านว่าจะเข้าเรียนได้ยังไงนะครับง่ายๆเลยขั้นแรกเนี่ย add ไลน์ add อาจารย์ต่อก่อนนะครับก็คือยิง คิว อาร์ code ตรงเนี้ยนะครับ add เข้าไปเลยพอ add ไลน์ปุ๊บเนี่ยทักหาน้องแอดมินบอกว่าขอรับคอร์สฟรีเดี๋ยวน้องส่งให้ปุ๊บเรียนได้ทันทีคอร์สออนไลน์ ห้าพัน สู่เงินล้านเนี่ยนะครับฟังกับไม่ฟังชีวิตต่างแน่นอนถ้าไม่ฟังวันนี้แล้วมีโอกาสได้ฟังในอนาคตจะบอกกับตัวเองเลยว่ารู้อย่างนี้น่าจะฟังตั้งนานแล้วเป็นคอร์สที่ติดกระดุมเม็ดแรกให้กับมือใหม่ได้ดีมากๆต่อจะคุยให้ฟังว่าถ้าเราเริ่มต้นลงทุนหลักพันอยากจะสร้างพอร์ตหลักล้านต้องมีแนวคิดและวิธีการอย่างไรใครที่ไม่อยากเริ่มต้นแบบผิดๆนะครับขาดทุนตั้งแต่เริ่มคอร์สนี้อย่างน้อยต้องฟังสักครั้งหนึ่งในชีวิตรับรองได้เลยว่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ